คันในเขาดอกผามังทางให้นั้นน้องต่อ มันกะของดอกพ่อรอต่อไปนะคุณป้า
เครื่องขยายนี่ครับ รุ่น EU เก้าแปดเก้าแปด ครับ เครื่องนี้นี่ไม่ไม่มีฝาไม่มีฝาปิดมานะครับพอดีลูกค้ามาแบบนี้เลยนะครับ บอกว่าพัดลมนี่มันมีมันมีเสียงดังนะครับ แล้วก็มันมีอะไรที่แตกด้วยนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับมีอะไรที่แตกแล้วก็มีมี มีไอ้พวกซีพวกอะไรนี่ครับที่มันแตกๆอยู่นะครับ รวมไปถึงว่า อาการก็คือเวลาเปิดเครื่องแล้วมันมีเสียงบื้อๆอะไรก็ไม่รู้ละเราลองดู คือเวลาเร่งเสียงนี่ยังไม่ได้ต่อสัญญาณอะไรเข้ามา มันก็มีเสียงรบกวนแล้วอะไรเงี้ยนะครับ นะครับ ก็เลยจะต้องทำการ วอลลุ่มพวกนี้มันก็จวดจวดจัดๆแล้วนะครับ ก็อยากจะให้เปลี่ยนวอลลุ่มอะไรให้นะ ประมาณนี้นะครับ มันก็คงจะไม่มีอะไรมากมายนะครับทีนี้ ในส่วนของสิ่งที่จะทำจะเปลี่ยน แต่ว่ามันขั้นตอนมันจะอยู่ลึกหน่อย นะครับ ไม่มีมากมายจริงๆ แต่ว่ามันอยู่ลึกกับสิ่งที่จะทำอย่างเช่นเปลี่ยน R ตัวนี้เนี่ยมันต้องแกะออกมาก่อนถึงจะเปลี่ยนได้นะครับ มันเป็นแบบนั้นเนี่ย ทีนี้นะครับนี่ผมขันขันน็อตออกมาได้นี่เด้นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะเนี่ยมันมุมมุมขันน็อตไม่มี มุมมันบ่ได้ว่าไป ตั้งแต่นี้ก็ยังบ่ทันเห็นมองขันน็อตอยู่ อยู่ใส่ระบาดนี่พี่น้อง โอ้ใส่ก็ได้นี่ครับมันจะมีน็อตน็อตขันอยู่ด้านหน้านี่ครับ ขันเพื่อจะเอาออกมานะครับทำการเปลี่ยนวอลลุ่มนะครับ ลื้อขนาดนี้ยังไม่เห็นเลยเนี่ย <laughs> นี่นี่นี่มันจะมีน็อตอยู่นี่เห็นไหม ถ้าเพื่อนซ่อมเนี่ยจะเห็นเลยนะครับจะมีน็อตอยู่นี่พอดีมุมมันไม่ได้ ก็เลยต้องแกะหน้ามันออกมาแบบนี้ จะมีน็อตอยู่นี่สามตัวด้วย แล้วทีนี้เพื่อนก็จะเห็นวอลลุ่มนะครับ นี่มาดูกันนะครับ การที่ผมจะเปลี่ยนวอลลุ่มเนี่ยมันอยู่มันอยู่ลึกนะครับ ก็จะเปลี่ยนได้นะ นั่นแหละครับ นี่นะครับนะ นี่เลย ถึงจะเห็นนะนะครับ เห็นไหม นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เพื่อนๆได้เห็นนี่ครับนะว่านี่เลยนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนวอลลุ่มแต่ละทีมันอยู่ลึกนะครับ มันเป็นแบบนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้โหเปลี่ยนวอลลุ่มไม่แน่ข้าวเดียว มันไม่เดียวนะครับ เปลี่ยน volume ไม่ค่อยเนี่ยข้าวเดียวค่อยเท้าข้าวเดียวข้าวเดียวมันมันสุดท้ายแล้วมันไม่เดียวนะครับมันยาวอยู่นะครับนี่การที่จะเปลี่ยน volume ก็เป็นแบบนี้นะครับ volume นี้ใช้แบบ บี ห้าสิบ นะครับ บี ห้าสิบ นะครับตัวนี้นะ ห้าสิบ ห้าสิบตัวนี้สิบ สิบ สิบไอ้พวก Equalizer นี่ สิบ เค นะครับพวก volume นี่ห้าสิบนะครับ มันเป็นแบบนั้นนะเพื่อนคือบางครั้งบางทีนี่บอกว่า เร็วๆหน่อยอะไรเงี้ยข้าวเดี่ยวมันมันไม่เดี่ยวเลยเท่าที่ผมดูนะครับเพราะมันอยู่ข้างในแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ ก็มันจะแกะออกมาได้ไหมได้ดูนะ อ๋อได้ได้เอ้ยมันจะได้ปะเนี่ยมันมันเนี่ยไม่จะติดตัวเนี้ยนะครับ ถ้าเราขันน็อตตัวนี้ออกมานะครับ ดูดขามันจะออกมาได้ไหมนี่ครับหรือว่ามันต้องรื้อหมด นะครับเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับ อ่านะครับทีนี้ผมได้ทำการดูดตะกั่วออกมาแบบนี้นะครับนะ ดูดตะกั่วออกมานะครับ กันดูนะ มันจะเป็นไปได้ไหมนะครับ โอ้เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้นะครับลักษณะนี้เป็นไปได้นะครับ อ่าเห็นไหมครับความยุ่งยากในการที่จะถอดทุกตัวนั้นก็หมดไปนะครับแต่ที่นี้มันมีตัวไหนบ้างอะที่มันเสียเยอะแยะเลยนะครับต้องเป่าฝุ่นเป่าแล้วด้วยนะครับนะในการทำงานบางทีการทำงานบางครั้งมันยาวนะครับ มันยาวนะ ยาวเพราะอะไรเพราะการรื้อนั่นแหละนะครับเนี่ยตัวนี้ ดึงออกแบบนี้ได้นะครับไม่ต้องถอดทั้งหมดก็ได้นะครับถ้าตัวไหนเสียก็เปลี่ยนเป็นตัวตัวได้นะครับ สบาย แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่สบายคือเก่างานเยอะมันมีรายละเอียดเยอะ แต่ละจุดมันไม่ได้อยู่ที่เดียวกันแล้วมันก็มีอาการเสียงบรื้อเสียงฮัมด้วยไม่รู้เกิดจากอะไรนี่นะ สายอะไรก็ไม่รู้เลยติดกาวนั่นเนาะ ในส่วนนี้นะครับผมแกะออกมาผมจะล้างวอลลุ่มแล้วก็ ทำความสะอาดตัวสวิตช์หน่อยนึงนะครับ รวมไปถึงการต่อสายตัวนี้ใหม่นะ เป็นยังไงก็ไม่รู้ล่ะนะครับ ที่ดูตรงนี้นะครับก็เลยได้แกะออกมานะครับแต่ถ้าจะเปลี่ยนวอลลุ่มเป็นตัวตัวนะง่ายมากนะครับ ง่ายอยู่นะครับ เห็นมันฝุ่นเยอะหน่อยนะ แล้วก็ปัดฝุ่นนะครับ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วก็กลัวฝุ่นพวกนี้มันจะกลับคืนเข้าไปนะ จวดจะจัดนะครับ แล้วทีนี้ก็จะเปลี่ยน C นะครับเปลี่ยน C พอดีสายมันก็ติดหน่อยนึงนะครับนะ เปลี่ยน C ตัวนี้นี่มันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนข้างบนได้นะ ถ้าจะตัดขาแล้วต่อมันก็ไม่ไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยต้อง แกะวงจรออกมานะถึงจะ ได้การนะครับ โอ้ยหัวแรง <laughs> เนี่ยครับ เนี่ยครับเห็นไหม นี่ครับ C ตัวนี้เห็นไหมครับ ปกติแล้วมันก็จะเป็นตัวสีเขียวๆธรรมดาเหมือนแบบนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้นี่มันเสียหายนะครับเห็นไหม นะครับ ก็เลยแลบลิ้นออกมาแบบนี้ แต่ทีนี้การเปลี่ยนมันก็อยู่ข้างล่างเนี่ยมันต้องขันพวกทันเตอร์พวกอะไรนี้ออกมา ถึงจะเปลี่ยนได้นะครับนะ ก็นี่นะครับขันออกมา มันก็เลยยาวนะเพื่อนงานงานแบบนี้นะครับอะไรมัน มันอยู่ลึกนะครับ เวลาเปลี่ยนเปลี่ยนไม่กี่ตัวนะครับ แต่ว่ามันอยู่ลึก พอเราขันออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นแล้วนะทีนี้ เห็นหรือยัง โอเคนะเห็นแล้วนะครับ ด้านล่างวงจร ทีนี้เราก็เปลี่ยนอะไรได้แล้วนะครับ แต่ทีนี้ปัญหาของมันตามมาก็คือไอ้พวกซิลิโคนพวกอะไรต่างๆนะครับมันต้องทาเข้าไปใหม่นะเพื่อน ซิงระบายความร้อนนะครับตัวนี้ แค่นะเนี่ยสีตัวนี้นะครับ R ตัวนี้มันก็เหลืองแล้วนะ โอ้มีปัญหาแล้วนะครับ R ตัวนี้นะ มันร้อนมากเลยเนี่ย เนี่ยครับ สิบโอห์มนะครับตัวนี้ และ C ตัวนี้หนึ่งศูนย์สี่นะครับ ถ้าของเพื่อนๆเป็นเหมือนกันก็เอาดูด้วยนะครับ R เหลืองหรือยังนะ ถ้า R มันเหลืองแล้วก็เปลี่ยนด้วยนะครับ อีกข้างหนึ่งด้านนี้แตกเลยนี่ครับมีแค่นี้นะครับ สิ่งที่จะเปลี่ยนก็คือ C นะครับ C ตัวนี้นะครับกับ R นะครับ <laughs> มีแค่นี้แต่ว่าไม่ได้รื้อออกมานะครับ ในส่วนของไอ้ตัว R ตัวนี้นะครับ มันจะเกิดความร้อนมากนะในกรณีที่มัน oscillate นะครับ มีเสียง G นะครับ เสียงไมค์หอน เสียงหวีดอะไรพวกนี้เนี่ย จะทำงานป้องกันการ oscillate แล้วทีนี้มัน มันก็จะเกิดความร้อน เพราะเกิดความร้อน มันก็จะทำให้ตะกั่วที่ขาละลาย เพื่อนก็พับขานะครับ พับขาด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะหลุดนะครับ พับขาด้วย เพราะว่าตะกั่วพวกนี้มันจะร้อนนะร้อนแล้วมันก็จะละลาย ละลายแล้ว ละลายแล้วไอ้ตัว R ตัวนี้มันจะหลุดนะครับ เป็นแบบนั้นนะ ยิ่งเพื่อนเอาไปใช้นะครับ เพื่อนเอาไปใช้ ตั้งไว้บนโต๊ะนะ ไม่ใช่โต๊ะสิ ตั้งไว้บนตู้นะครับ เวลาตู้มันขยับนะครับนะ เปิดแรงๆหน่อยตู้ขยับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าตัวนี้พอมันร้อนนะก็หลุดได้นะครับ ฉะนั้นแล้วก็ พับขาด้วยนะครับ พับแบบนี้นะ ก็จะทำให้ตัว R ตัวนี้มันไม่หลุดนะครับ แล้วก็รวมไปถึงว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนแกะออกมาแล้วเนี่ยไอ้พวกซิลิโคนอะไรต่างๆพวกนี้หมดสภาพนะครับ เห็นไหมครับ นี่เพื่อนๆก็ เช็ดๆออกแล้วก็ใส่ใหม่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเป็นแผ่นระบายความร้อนแบบนี้ไม่ไม่ต้องก็ได้นะครับ ไม่ต้องใส่ซิลิโคนก็ได้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะ ไม่ใส่ก็ได้นะครับจากพวกเหมือนเก่านะครับนะ เพราะว่าแผ่นแบบนี้นะฮะแผ่นรองแบบนี้ นะครับนะนิ่มๆยางๆเนี่ยครับนะไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เพราะมันแจ๋วอยู่แล้วนะครับเพื่อน แล้วก็ตัวต้านทานใส่แล้ว C ใส่แล้ว เอ่อทาซิลิโคนแล้ว หรือถ้าเป็นแผ่นรองแบบนี้ไม่ต้องทาก็ได้ ถ้าทาก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็ประกอบกับคืนเข้าไปก็แค่นั้นนะครับเพื่อนนะ นี่ครับเห็นไหมครับ ฟังแล้วง่ายนะแต่ว่ามัน หลายขั้นตอนต้องแกะออกมานะถ้าจะทำจริงๆก็ต้องใช้เวลานะครับเป็นแบบนั้นเพื่อนก็ต้องมีเวลาด้วยนะครับในการทำ ไม่ใช่ว่าแกะรื้อออกมาแล้วขี้เกียจทำจบแล้วนะครับไม่ได้ฟังเลยนะเพราะว่ามันยังไม่ได้ประกอบกลับคืน <laughs> ครับ เพื่อนๆจะเห็นด้านนี้นะครับในส่วนของเจ้าตัวต้านทานนะครับ เกิดการแตกเลยนะครับนะแต่ว่าตัว C ยังดีอยู่นะครับ สองตัวนี้ทำงานร่วมกันนะครับ ตัวนี้ร้อนมากเลยจนแตกเลยนะครับนะ แต่ว่า C ไม่แตกนะครับ นะครับก็เหมือนกันนะครับแกะออกมาแล้วก็เปลี่ยนในลักษณะเดียวกันเลยนะครับนะ เนี่ยแต่การเสียมัน มันเสียได้มันทำงานร่วมกันนะครับตัวนี้นะครับนะ สำหรับเครื่องนี้ก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับเพียงแต่ว่ามันอยู่ลึกนะครับการเปลี่ยนเนี่ยมันอยู่ลึก นะครับสองตัวนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงพวก C แล้วก็ R นะครับ R กับ C นะครับนะอยู่ในบอร์ดนะนะครับ
เจ้าวันนั้นบัง
อะไรไม่กี่ตัวนะครับแต่ว่าการทำงานนะอยู่ลึกหน่อยนะครับได้ไขน็อตหลายตัวหน่อยนะครับนะ ก็เลยใช้เวลาเนิ่นนานพอสมควรนะครับนะชั่วโมงกว่าเลยเนี่ยนะ
เห็น
ก็เสร็จแล้วนะครับจริงๆแล้วเครื่องเขาก็ดังอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าวอลลุ่มมันจวดๆจานๆ
มูล
เสียงฮัมเสียงบือมันก็หายไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับนะตัวนี้
เดี๋ยวนี้จังสีเดี๋ยวนั้นความน้องขันเฮาเอาดอกโจโจโลล้อน้องพันบา อันน้องทำท่าเบาดอกอดก่อนวอนไหวให้พี่เศร้า
โอเคนะครับนะพบกันใหม่คลิปต่อไปครับแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับ ว่าการซ่อมเปลี่ยนแค่อะไรไม่กี่ตัวแต่ว่าทำนานเนื่องจากว่าอยู่ลึกนะครับนะ
บ่ให้
ฝากให้เพื่อนๆได้พิจารณาในการซ่อมต่อไปนะครับช่างวิเรื่องถาต้อง ขอลาก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้คิดเห็นใจในเด้อน้องได้นอนนำก็ใครนี่ อันได้เห็นในนั้นมักเตได้เห็นในนั้นมักเตก็โลได้อยู่ตัวนาง